รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกระปุกปัญญารายการที่จะมาให้ความรู้ความคิดสร้างสรรค์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการประกอบอาชีพอีกมากมายเลยนะครับคุณผู้ชมวันนี้ครับรายการของเราพาคุณผู้ชมมาที่ตำบลระหารอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรครับซึ่งที่นี่เขามีผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปมาจากเจ้าสิ่งนี้ครับ นี่เลยนะครับคุณผู้ชมกล้วยน้ำว้านั่นเองนะครับที่เขามีการนำกล้วยเหล่านี้แหละครับมาแปรรูปกับโครงการ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ตามรอยเท้าพ่อกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่นี่นะครับผลิตผลที่แปรรูปจะเป็นอย่างไรมีอะไรมากมายกันบ้างเดี๋ยวคุณผู้ชมตามผมไปดูกันเลยครับ คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วกับนี่เลยโครงการ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ตามรอยเท้าพ่อนะครับเป็นวิสาหกิจชุมชน กลุ่มผู้ผลิตแล้วก็แปรรูปกล้วยนั่นเองนะครับและผู้ที่จะมาพูดคุยกับเรา และพาเราเข้าไปดูว่ากลุ่มวิสาหกิจตรงนี้นะครับเขามีสมาชิกเท่าไรมีผลิตผลยังไงกันบ้าง เราจะมาพูดคุยกับพี่สมชายธรรมรัตน์ตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่สมชายเองเป็นผู้ที่ดูแลอยู่ในนี้ด้วย แล้วก็เป็นคณะกรรมการนะครับของวิสาหกิจชุมชนตรงนี้ก็จะมีความคลุกคลีกับกลุ่ม
ครับ ครับ
พอสมควรตั้งแต่เริ่มต้นเลยไหมครับพี่
ตั้งแต่เริ่มต้นครับ
เอาพูดสักนิดนึงว่าเริ่มต้นการก่อตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอย่างนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
พื้นที่ตำบลละหารบ้านบ้านนี้เขาเรียกบ้านดงเย็นแต่ประกอบด้วยสามหมู่บ้านตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ปลูกกล้วยนะครับซึ่งกล้วยส่วนใหญ่นี่ก็จะส่งโรงงานบางกระทุ่ม
ครับ
แต่เมื่อสองปีที่แล้วราคากล้วยตกต่ำมากก็คือเหลือสองบาทจนถึงจะต่ำกว่าสองบาทนะครับ เกษตรกรที่อยู่ในหมู่บ้านก็นั่งคุยกันว่าจะทำกันอย่างไรดี ก็รวมกลุ่มกันนะครับ เพื่อทำอย่างไรก็ได้ ให้ราคากล้วยขยับจากสองบาทขึ้นไป
ครับผม
ก็เลย พอดีช่วงนั้นก็มีโครงการเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเข้ามานะครับ
อื ม
ก็เลยทำการแปรรูปกล้วยเพื่อเพิ่มมูลค่ากล้วยนะครับ ให้ออกสู่ตลาดนะครับ แล้วพอดีเราก็ได้ โรงนี้เป็น โรงสีเก่า
ครับผม
ของเทศบาลขอใช้โรงสีเก่าปรับปรุงเพื่อเป็นโรงสำหรับผลิตกล้วย
ก็คือที่จริงเป็นโรงเรือนแบบนี้ตั้งแต่เริ่มต้น
โรงเรือนเป็นโรงเรือนเริ่มต้นแต่ว่าเป็นโรงสีซึ่งมันไม่ได้กั้นดีอย่างนี้เป็น
แล้วก็ไม่ได้สวยงามแบบนี้นะคุณผู้ชม
ครับผมไม่ได้ก็เป็นประตูเหล็กโครงปูนอะไรนะครับ
ครับ
แล้วก็ก็ ปรับปรุงโรงนี้ให้ให้กลายเป็นที่ผลิตกล้วยและที่ทำการกลุ่มขอใช้ของเทศบาลตำบลละหารครับผม
อือฮึ ครับผม อันนี้คือที่มาที่ไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับคุณผู้ชมแต่
นี่คือที่มาที่ไป ครับผม
ก่อนที่มันจะมาเป็นกลุ่มเนี่ย ต้องถามว่าเริ่มต้นมีจำนวนสมาชิกเพียงกี่คน
สมาชิกเริ่มแรก เริ่มที่นั่งคุยกันวันนั้นก็ประมาณสักสิบคนนะครับประมาณ
สิบคน
สิบคนครับผมซึ่งส่วนใหญ่ตอนนั้นก็คือเข้ามาเป็นกรรมการตอนนี้กรรมการอยู่มามาเก้าคนนะครับ
ครับ ปกติแล้วเนี่ยในพื้นที่ของตำบลระหาร อำเภอบึงสามัคคีตรงนี้เนี่ยประกอบอาชีพอะไรกันครับ ส่วนใหญ่แล้วเกษตรกร
ส่วนใหญ่ก็ ทำนา
ครับ
ทำทำทำสวน
ครับ
ทำไร่อ้อยนะครับหลักๆสวนก็จะมี
อืม
กลุ่มไม้ผลก็มีเยอะเหมือนกันอย่างมะม่วงมีส้มนะครับ
ครับ
แล้วก็มีกล้วยกล้วยน้ำว้านี่ก็ในพื้นที่ตรงเนี้ย บ้านดงเย็นเนี่ยนะครับก็อยู่ประมาณสักเกือบเกือบหมื่นไร่นะครับเฉพาะกล้วยเยอะครับตอนนั้นมีกล้วยเยอะครับ
โหเยอะเลยทีเดียว และการเปลี่ยนแนวคิดของพวกเขาหลังจากที่พวกเขาก็ได้รายได้จากการทำนาทำไร่อ้อยกันปกติส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมาให้เข้าร่วมกลุ่มเนี่ยตอนแรกมันค่อนข้างที่จะยากไหมครับ
คือ เขามีกล้วยอยู่แล้ว
อือฮึ
แล้วก็เขามีปัญหาเรื่องราคากล้วยอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยชวนเขาว่าคือทุกคนที่มีปัญหานะครับก็นัดกันมารวมกันเพื่อทำไงก็ได้ให้ราคากล้วยขยับก็คือการแปรรูปนะครับตอนนั้นก็คิดได้ก็แปรรูป
อือฮึ ครับผม อ่าร่วมไม้ร่วมมือกันเกิดการแปรรูปกล้วยขึ้นมานะครับคุณผู้ชมแต่อยากที่จะรู้เหลือเกินว่าผลิตผลที่บอกว่าผลิตภัณฑ์การแปรรูปจากกล้วยเนี่ยมีอะไรบ้างสำหรับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของเรา
ร่วมไม้ร่วมมือครับครับผม สำหรับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเริ่มแรกสุดเราก็ทำ กล้วยฉาบนะครับ
ครับ
กล้วยฉาบ ก็ลองผิดลองถูกมามากจนกระทั่งตอนนี้นิ่งเรามีกล้วยฉาบที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเองก็คือกล้วยฉาบรสหวานนะครับซึ่งข้อดีก็คือบางกรอบและรสชาติจะไม่เหมือนใครนี่ก็เดี๋ยวลองชิมดูได้ครับ
อร่อยแน่นอนอันนี้คือกล้วยชนิดแรกเลยเริ่มต้นที่ตรงนี้
อร่อยแน่นอนครับ ครับ ครับ
มีอะไรอีกไหมครับที่ต่อยอดขึ้นมา
ก็ นอกนั้นก็จะมีรสเค็มรสบาร์บีคิวอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าเอกลักษณ์ของเขาคือรสหวานอันที่สองเรามีกล้วยตากครับ
ครับ ครับผม อืม ครับ
กล้วยตากนี่ก็จะมีวิธีการมีสูตรตากที่ค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์
ครับผม
ก็คือตากไว้ระยะหนึ่งแล้วก็มีบ่มกับเสดับน้ำกล้วยแล้วก็ไปตากใหม่นะครับ
ถามพี่สมชายว่าสู้ที่อื่นได้ไหม
สู้ที่อื่นได้ไหม
<laughs> เรื่องรสชาติเรื่อง
เรื่องรสชาติ
เรื่องความเป็นชาวกำแพงเพชรของเราเพราะว่าคำว่ากล้วยตากก็มีอยู่ทั่วพอสมควรอะไรที่เป็นจุดเด่นๆของที่นี่บ้างครับ
ครับผม ไม่ไม่แพ้ที่อื่นครับก็คือ รสรสชาติเนี่ยนะครับไม่แพ้ที่อื่นครับมีมีความหวานแล้วก็ที่นี่เราเริ่มเปลี่ยนจากกล้วยแต่เดิมก็มีการใส่ปุ๋ยตอนนี้ก็เริ่มทำเป็น
ครับ
เกษตรอินทรีย์อยู่ระหว่างปรับเปลี่ยนมาสองปีแล้วครับ
อื ม ครับผมอาหารมาเป็นเกษตรปลอดภัยตรงนี้นะครับนอกเหนือไปจากกล้วยตากกล้วยฉาบแล้วมีอะไรบ้าง
อ่า เกษตรปลอดภัย มีกล้วยกวนครับ
กล้วยกวนมีด้วยเป็นการแปรรูปมีอะไรอีกครับพี่
มีกล้วย ครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังทำแป้งกล้วย
แป้งกล้วย
แป้งกล้วยครับก็คือใช้กล้วยดิบประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่า เอาไป ลวกน้ำร้อนแล้วก็น็อกน้ำเย็น แล้วก็ปอกสไลด์แล้วก็มีอยู่สองอย่างก็คือตากโดมประมาณสามวันหรือไม่ก็เข้าตู้อบประมาณหนึ่งวันหลังจากนั้นก็มาบด
อืม ครับ
ได้แป้งกล้วยออกมาครับ
อืม
จากแป้งกล้วยนี้ตอนนี้ก็ทำอยู่สองอย่างก็คือเค้กกล้วย
ครับ
กับคุกกี้กล้วยนะครับอันนี้เป็นผลิต่ภัณฑ์ตัวใหม่ของของทางกลุ่มครับ
นี มีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยนอกจากที่เราจะมาพูดคุยกันตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราทั้งสองคนจะพาคุณผู้ชมไปดูด้านในครับว่าผลิตภัณฑ์ที่บอกว่ามีเยอะแยะมากมายนี้ รูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างไรรวมไปถึงสมาชิกที่นี่จะน่ารักกันขนาดไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมตามเราทั้งสองคนเข้าไปเลยนะครับ
เชิญครับ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมกับพี่สมชายนะครับก็ได้เดินทางเข้ามายังกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เป็นอาคารด้านในที่บรรจุในเรื่องของนะครับผลิตภัณฑ์มากมายเกี่ยวกับการแปรรูปกล้วย แล้วก็ยังมีการทำนะครับการแปรรูปกล้วยที่นี่ในอาคารแห่งนี้ด้วยนะครับอ่ะพี่สมชายครับแนะนำผลิตภัณฑ์สักนิดนึงว่าที่นี่มีอะไรเด็ดๆดีๆบ้างครับผม
ครับกล้วย กล้วยแซงโค้งนะครับ
ครับผม
อ่า ข้อดีของกล้วยแซงโค้งก็คืออันแรกสุดเราผลิตจากกล้วยอินทรีย์
ครับ
เพราะเราปรับเปลี่ยนมาเป็นกล้วยอินทรีย์สองปีแล้วนะครับอันที่สองกล้วยของเราเนี่ยเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือ
อืม
บางกรอบนะครับแทบละลาย
บางเลยนะครับกว่าจะแบบหั่นออกมาทีละแผ่นเนี่ย
บางกรอบ ครับ ถ้าถ้าบางกว่านี้จะหักและก็ไม่ได้ texture นี่ก็บางกำลังดีนะครับ
ครับผม นี่เลยนะครับมีกี่รสชาติเอ่ยสำหรับกล้วยแซงโค้งของเรา
ครับผม กล้วยแซงโค้งมีอยู่สี่รสชาตินะครับ
สี่รสชาตินะครับ
อันนี้เป็นรสหวานนะครับเป็นเอกลักษณ์เป็นสูตรเฉพาะของที่นี่
ครับผม
แล้วก็อันนี้ก็คือรสเค็มนะครับ
รสเค็มนะครับบาร์บีคิวและ
รสบาร์บีคิว ต้มยำกุ้ง
โหต้มยำกุ้งต้องเด็ดแน่เลยอ่ะขอชิมสักนิดนึงได้ไหมครับ
นะครับ ครับผม
ในเมื่อมาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์แค่ชิ้นแรกเท่านั้น อันนี้มีการต่อยอดยังไงให้มันเกิดเป็นรสต้มยำกุ้งขึ้นมา
ครับ ต้มยำกุ้งกับ
บาร์บีคิว
บาร์บีคิวอันสองอันนี้ไม่ยากครับมี มี
มีผงสำเร็จรูปอยู่แล้วโอ้รสชาติอร่อยด้วยนะครับ
มีผงสำเร็จรูปครับ ครับผม
แต่ว่าในส่วนของรสหวานแล้วก็รสเค็ม
รสเค็มนี่ก็ใส่แค่ใส่เกลือลงไปตอนทอืดนะครับแต่เป็นเป็นสูตรเฉพาะเหมือนกันแต่รส
อ ม ครับผม
รสหวานเนี่ยนะครับ มีน้ำปรุงโดยเฉพาะนะครับซึ่งขั้นตอนค่อนข้างจะยากครับเป็น
ครับผม อันนี้คือต้องเป็นสูตรเฉพาะเอางี้ดีกว่าเราขอเก็บไว้เป็นเทคนิคแล้วกันนะครับหลังจาก
สูตรเฉพาะของที่นี่เลยครับ ครับผม
ทั้งหมดนี้แล้วยังมีนี่ด้วย
นี่ครับกล้วยกวนครับ
กล้วยกวนนะครับคุณผู้ชมกล้วยกวนเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ครับผม กล้วยกวน ครับ กล้วยที่ใช้สำหรับการแปรรูปนะครับต้องกล้วย ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปไม่งั้นรสชาติจะเปลี่ยนครับรสชาติจะ
คือคำว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงความสุข
หมายถึงแก่จัดแก่แก่จัดแต่ก่อนก่อนที่มันจะนิ่มครับประมาณนี้นะครับประมาณ
แก่จัดเลย ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แปด
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้
นะครับเอามากวนใช้เวลานานไหมครับ
แปดถึงสิบชั่วโมงประมาณนี้
แปดถึงสิบ ชั่วโมงเลยกว่าจะได้เป็นกล้วยกวนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมและนอกจากนี้ยังมี
ครับผม ครับผม นี่คือกล้วยกล้วยตาก
กล้วยตากนะครับคุณผู้ชมนี่คือกล้วยตากบรรจุภัณฑ์นะครับน่ารัก
ครับ
มากมายเลยนะครับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ผลิตและพัฒนากล้วยแปรรูปตำบลระหาร
ครับผม
อันนี้ก็คือเป็นกล้วยตากแพ็คเกจจิ้งคือมีขนาดใหญ่กว่านี้ไหมครับหมายถึงว่าถ้าสั่ง
มีครับมีครับ
มีด้วยนะครับอ่านอกเหนือไปจากกล้วยตากแล้ว
ครับผม ตอนนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ก็คือ กลุ่มแป้งกล้วยครับ
แถแดนนี่เลยนะครับคุณผู้ชมนี่คือแป้งกล้วยนะครับที่บอกว่าจะเอามาทำเป็นเค้กแล้วก็คุกกี้
เป็น ครับผม
ส่วนผสมของมันเป็นยังไงบ้างครับพี่
มา อันนี้ทำจากกล้วย
ครับ
ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแก่ไม่ไม่ไม่แก่จัดนะครับ
ครับผม
แต่กล้วยที่ใช้ก็เป็นกล้วยอินทรีย์เหมือนกันนะครับ
ครับ
ใช้วิธีการก็คือ ลวกน้ำร้อน
ครับ
แช่น้ำเย็นแล้วก็ปอกแล้วก็สไลด์
ครับ โอ
ส้ไลด์มาเป็นแผ่นเสร็จแล้วก็มีอยู่สองอย่างก็คือตากในโดมประมาณสามวันหรือใช้ตู้อบประมาณหนึ่งวันนะครับกล้วยืแห้งสนิทก็บดออกมาเป็นแป้งกล้วยอย่างนี้นะครับเนื้อจะละเอียดมากนะครับซึ่งตอนนี้ที่ที่เอาไปทำอยู่ก็คือ
ครับ อ ม นี่เลย
ทดแทนแป้งสาลีในการทำ คุกกี้กับขนมเค้ก
เขาบอกว่า ฤทธิ์ของกล้วยน้ำว้าดิบเนี่ยจะช่วยในเรื่องของอาการลดกรด
ใช่ครับ
ลดในเรื่องของโรคกระเพาะต่างๆแผลในกระเพาะมันช่วยได้จริงไหมครับพี่
อันนี้ช่วยได้จริงครับเอาไปชงกินเคลือบกระเพาะนะ
อืม ก็สามารถทำได้
ครับทำได้ครับแล้วก็อีกอย่างก็คือไปแทนคอฟฟี่เมทนะครับได้รสชาติก็
ครับ อร่อยเหมือนกันหวานมันเลยนะครับผลิตผลทั้งหมดนี้
อร่อยเหมือนกัน ครับผม
<laughs> ทำมาจากกล้วยน้ำว้าถูกต้องไหมครับพี่ทั้งหมดเลยแล้วก็มีการควบคุมคุณภาพดูแล
กล้วยน้ำว้าครับ กล้วย ควบคุมครับ
แต่ว่าตรงนี้ครับคุณผู้ชมกำลังขมักเขม้นกันเลยนะเกี่ยวกับในเรื่องของการแพ็กเกจซึ่งต้องบอกว่าทุกวันเนี่ยจะมีความวุ่นวายอย่างนี้เกิดขึ้นเพราะว่ามีออเดอร์มาตลอด
ครับ
นะครับพี่สมชายนี่คือเป็นกลุ่มของเราสมาชิกกลุ่ม
ครับสมาชิก
อ่ะเดี๋ยวให้แนะนำสักนิดนึงพี่สาวท่านนี้นะฮะตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วคุณธัญพร
คุณธัญพรครับ ครับผม
นะครับนี่ก็คือเป็น
เป็นเหมือนกับผู้จัดการร้านเลย
อ๋อเป็นผู้จัดการร้านเขาเรียกว่าเป็นแบบโอเปอเรเตอร์ที่คอยรับโทรศัพท์ออเดอร์ต่างๆนะครับก็คือดูแลทั้งหมดเลย
เป็น ครับ ครับครับผม ครับผม ดูแลทั้งหมดครับ
นะครับแล้วก็รวมไปถึง
อืม
บรรดาสมาชิก
ครับผม
เยอะไหมครับที่นี่ที่บอกว่ามาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาแต่ละวันที่เข้ามาช่วยงานเราตรงนี้ครับ
แต่ละวันก็อยู่ประมาณ ห้าหกคนคือหมายถึงว่าทำได้ประมาณห้าหกคนส่วนกรรมการที่นี่กรรมการส่วนมากจะเป็นผู้ชายนะครับ
ครับ
กรรมการก็จะวนเข้ามาดูอะไรช่วยได้ก็ช่วย
วนเข้ามาชิมหรือเปล่าถ้าพูดถึงผู้ชายแล้วเนี่ยจะแวบๆเข้ามาดูสาวๆแพ็กเกจแล้วก็ชิมกันเฉยๆหรือเปล่า
ชิมครับ
เป็นการควบคุมคุณภาพด้วยแหมแซวเล่นนะคุณผู้ชมแต่นี่คือเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันของสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ครับผมไม่เข้ามาดูครับ ครับ ครับผม
ตรงนี้ก็เป็นการแพ็กเกจ
ครับ
นะครับการชั่งกิโลถุงแบบนี้
แบบถุงครึ่งโลค่ะ
ครึ่งกิโลนะครับจำหน่ายในราคา
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมหนักๆแบบนี้เลยอ่ะนะครับแล้วก็ปริมาณความกรอบต้องถามก่อนว่าอยู่ได้กี่วันสำหรับกล้วยที่มีความกรอบแบบนี้
อ่า อันนี้ถ้าเกิดเราเก็บไว้ในในไม่โดนลมนะคะ จะอยู่ได้ประมาณยี่สิบกว่าวันการันตีเป็นเดือนนะคะ
ยี่สิบกว่าวัน
ค่ะ
หรือถึงเป็นเดือนเลยนะคุณผู้ชมสามารถอยู่ได้เป็นเดือนเลย
ค่ะเพราะว่าเราเราใช้เครื่องสลัดน้ำมันค่ะ ของเราจะไม่มีน้ำมันตกค้างก้นถุง
นี่มั่นใจได้เลยจริงๆด้วยนะครับคุณผู้ชมเราจะสังเกตได้เลยว่ากล้วยจากที่อื่นเนี่ยหลายคนคือเขาจะไม่ได้ดูในเรื่องของน้ำมันมันก็จะมีความตกค้างบางคนจะใช้เป็นกระดาษรอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อีกชั้นหนึ่งแต่อันนี้คือคุณผู้ชมดูสิครับ โอ้โหปลอดน้ำมันอันนี้ถือว่าดีมากๆต่อสุขภาพอะไรที่เป็นของทอดเราก็ต้อง
ครับ
save ในเรื่องของสุขภาพเราตรงนี้ด้วยนะครับนอกเหนือจากตรงนี้ทุกวันเหล่าบรรดาสมาชิกจะเข้ามากันตั้งแต่ช่วงไหนจนถึงช่วงไหนครับพี่
ปกติที่นี่ก็ตอนเช้าก็เริ่มเริ่มทอดนะครับก็เริ่มทอดทุกวันก็เริ่มเข้าตั้งแต่ตอนเช้าถึงห้าโมงเย็นตลอดครับ
อืมส่งที่ไหนบ้างครับผลิตภัณฑ์จากกล้วยของเราตรงนี้
อืม ก็จะมีอยู่สามสามแหล่งใหญ่ๆก็คือรอบในรอบเนี้ยรอบชุมชนโดยรอบนะครับ
ครับ
อันที่สองก็คือ เขตไกลๆก็คืออย่างจังหวัดกำแพงเพชรหรืออะไรเนี่ยเขาก็มีก็มีสั่งเข้ามาเรื่อยส่วนที่สามก็คือมี
ครับผม
ลูกหลานคนที่เนี่ยที่ไปอยู่ทำงานแถวกรุงเทพสมุทรปราการ
ครับ อื ม
อยุธยาเนี่ยก็จะสั่งสั่งเข้ามาก็
ครับ
ช่วงฤดูขายก็บางทีก็เข้ากรุงเทพประมาณทุกอาทิตย์
ครับ
แต่ช่วงฤดูร้อนนี่ก็จะประมาณเดือนละครั้งอะไรเงี้ยครับอืม
อืม แล้วอย่างนี้คือถ้าสมมุติว่าเขาซื้อกันไปเยอะๆแบบเนี้ยเป็นกิโลครึ่งกิโล ตามร้านขายของชำหรือผู้ประกอบกิจการอะไรต่างๆเขาสามารถเอาไปแบ่งถุงขายต่อได้ไหมถ้าพูดถึง
โดย
ในส่วนของแบบเวลาเขาเอาไปเยอะๆอย่างเงี้ยครับพี่
โดยโดยปกตินะครับถ้าถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือซื้อไปฝากกันกินกันนะครับโดยไม่ไม่เน้นไม่ไม่เน้นแพ็กเกจก็คือไม่เน้นแพ็กเกจนะครับอย่างนี้ครับส่วนถ้าขายแพ็กเกจลักษณะ
อ๋อเป็นของฝากกันมากกว่า ครับ อ๋อเราก็มีเล็กๆให้อยู่แล้วนะสามารถที่จะซื้อไปขายได้เลย
แบบนี้ครับแบบนี้ก็เป็นร้าน ร้านร้านชำรอบหมู่บ้านแต่ชอบจะชอบเป็นลักษณะลักษณะแบบนี้
ครับผม แสดงว่าถ้าเราไปดูรอบหมู่บ้านหรือที่จังหวัดกำแพงเพชรทั่วไปเราก็จะเจอช่วงท้ายเนี่ยปกติแล้วเวลาผมไปเยี่ยมเยือนอ่าวิสาหกิจชุมชนที่ไหนผมจะต้องลงมือทำด้วย
ทำได้ครับ
ทำได้นะครับไม่ยากนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับแต่งตัวมาเรียบร้อยแล้วสำหรับการเข้าครัวในวันนี้ที่จะมาทำกล้วยให้คุณผู้ชมดูไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงหรือมันจะไหม้หรือเปล่านะครับพี่อ่าแต่ว่าตอนนี้ครับพี่สมชายแนะนำสักนิดนึงว่าผมอยู่กับโค้ช
โค้ชไม่ใช่เชฟชู
เชฟเชฟอะไรนะฮะ
ชูบุญชู
เชฟบุญชู
ครับผม
หรือเรียกว่าพี่ชูนะครับก็คือเป็นมือเขาเรียกว่ามือทอดกล้วย
ครับเรียกพี่ชูครับ มือ มือสไลด์ครับ
อยู่ที่นี่กี่ปีแล้วอย่างนี้ดีกว่า
ก็สองปีอยู่ตั้งแต่เริ่มโครงการครับ
สองปี เข้าโครงการพร้อมๆกัน
ข้อโครงการนี้ก็สองปีครับ
แล้วก่อนก่อนที่จะมาเข้าโครงการตัวนี้คือพี่ทำอะไรอยู่หรือว่าเคยทำในเรื่องของกล้วยอยู่ตั้งแต่แรกแล้ว
ก็ก็ มาเริ่มที่โครงการนี้แหละค่ะ
อ๋อคือมาเริ่มฝึกตั้งแต่ที่นี่เลย
ทุกคนไม่ไม่มาใหม่หมดที่นี่เลยครับ
คำว่าใหม่หมดก็คือจะต้องเริ่มสไลด์กล้วยใหม่ปอกกล้วยใหม่
ก็คือ ครับ ครับผม
ผมใจชื้นขึ้นมาแล้วว่าวันนี้ผมต้องทำได้
ครับผม
นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อนเลยว่าการที่จะทำกล้วยฉาบเนี่ยสิ่งแรกเลยคือน้ำมันหลังจากนั้นนี่คือวัตถุดิบหลักของเรานั่นก็คือกล้วยน้ำว้านะครับคุณผู้ชมซึ่งกล้วยน้ำว้าตรงนี้ก็ความสุกอยู่ที่
กล้วยปอกแล้ว ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชมถ้าผมกดเนี่ยคือจะจะไม่จะแข็งอยู่นะครับไม่ได้บุบตามมือที่ผมกดเลยนี่คือประมาณ
แข็ง ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แปดสิบก็
แล้วก็คือเกี่ยวไหมครับในเรื่องของการคัดกล้วยต่างๆ
ถ้าถ้า
ไซส์อะไรต่างๆ
ถ้าไซส์ใหญ่เนี่ยจะออกมา ทอดออกมาสวยครับ
คือจะมีเขาเรียกยาว
ยาวครับผม
อาจจะมีความเรียวความยาวแล้วก็ได้แผ่นใหญ่ขึ้นมาก็คือขึ้นอยู่กับขนาดของกล้วยนะครับแต่ว่าอันนี้คือเราคัดไซส์ออกมานี่มันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ครับผม ครับผม ครับ
คือถือว่าใหญ่สุดหรือยังหรือว่ายัง
ยังครับเพราะกล้วยฤดูนี้พอเข้าแล้งกล้วยจะลูกเล็กลงถ้าฤดูฝนฤดูหนาวลูกจะใหญ่กว่านี้ครับลูกใหญ่กว่านี้ครับ
เอ อฤดูฝนฤดูหนาวจะลูกใหญ่ลูกโตเลยนะ
ใหญ่กว่านี้ครับครับผมจึง
อ่ะคุณผู้ชม
ครับ
เริ่มเลยไหมครับพี่สมชาย
เชิญครับ
เชิญอ่ะเดี๋ยวผมดูก่อนผมดูเชฟของผมทำก่อน
เชฟบุญชู
นะครับพี่ชูของเราว่าเอ๊ะพี่ชูทำออกมาแล้วเนี่ย
เออใส่มา
มันจะประมาณไหนแล้วมันจะดูยากยังไง โอ้โหอันนี้คืออันนี้คือมือโปรนะครับ นี่ นี่คือเขาเรียกว่ามือโปรทำมาสองปีแล้วนะครับในเรื่องของการทอดกล้วยสไลด์กล้วย
ครับผม ครับผม
อันนี้คือเราต้องเราต้องทำอย่างนี้คือในกระทะคือใช้ทั้งหมดกี่ลูกครับต่อกระทะหนึ่ง
และอยู่ที่น้ำมัน
อยู่ที่น้ำมันอ่ะอย่างนี้ประมาณนี้คุณผู้ชมคือเต็มพื้นที่แล้วนะพอเต็มพื้นที่แล้วก็คือโอเคเมื่อกี้ฉีดอะไรลงไปครับ
ประมาณ สเปรย์น้ำเกลือ น้ำเกลือครับ
น้ำเกลือเพราะว่าที่ทอดอยู่นี้เป็นรสเค็ม
สเปรย์น้ำเกลือ รสเค็มครับก็คือมี
นะครับรสเค็ม
น้ำเกลืออย่างเดียว
อันนี้คือมือสไลด์อันนี้คือมือคน
คน
มือคนคือเชฟอะไรครับ
<laughs> เชฟอึ่งครับ
เชฟอึ่งนี่เลยเชฟอึ่งของเรานะครับจะเป็นมือทอดนั่นเอง
ครับผม
ซึ่งก็จะรู้เลยว่าหลับตานะรู้เลยว่าเอ๊ะสุกหรือยังใช่ไหมพี่อึ่งพี่อึ่งลองหลับตาไหมครับ
ครับผม
แกล้งแกล้งพี่อึ่งเล่นนะ
ครับ
นี่อันนี้มันจะไหม้ไปน้ำมันมันร้อน
อ่าอันนี้คือนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าสวยงามนะครับก็จะออกมาเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับก็อย่างที่เห็นอยู่พี่อึ่งก็จะตักขึ้นมานะครับสะเด็ดน้ำมัน
ใส่ใส่เครื่องสลัด
แต่ว่ามันจะมีเครื่องสลัดน้ำมันด้วยนะคุณผู้ชมที่มีความพิเศษเพราะว่าที่เนี่ยอย่างที่เราบอกไปว่า
อืม อืม
เราจะเน้นไปในเรื่องของสุขภาพจะไม่ให้มีน้ำมันตกค้างคุณผู้ชมดูเลยนะครับหลังจากทอดเสร็จเรียบร้อย เราก็จะเข้าเครื่องสลัดน้ำมันนะคุณผู้ชมอ่ะหลังจากนั้นสะเด็ดน้ำมันเสร็จแล้วนี่คือเสร็จเรียบร้อย
ครับผม
ถูกต้องไหมครับอ่ะตรงนี้คือทอดอีกกระทะหนึ่งแล้วแต่เดี๋ยวผมจะลองสไลด์ซึ่งมือผมจะยังอยู่ครบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะน่ากลัวพอสมควรเลยเครื่องมือก็จะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับจะเป็นใบมีดอันนี้คือสามารถหาซื้อได้ทั่วไปใช่ไหมครับ
ซื้อได้ ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเลยนะคุณผู้ชม
อร่อยครับอืมครับผม
ช่วยเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับเขาบอกว่าให้ทำประมาณอย่างนี้นะครับแล้วก็แปะอย่างนี้แล้วก็สไลด์ลงไป
ครับผม สไลด์ครับ
มันได้ไหมครับ
ได้ครับ
มันได้เป็นแผ่น <laughs> พอแล้วนะครับ
ได้ครับ ความครับความบางก็
ถือว่ามันมันได้อะอย่างเงี้ยนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้สวยงามมากมายถูกต้องไหมครับพี่
ครับ ตัวตัวตัวระยะนี้จะเป็นตัวบังคับความความบางของมันอยู่แล้วถ้าเรา
อ่านี่เลยนะครับ
เอ่อ
อีกสักลูกหนึ่งแล้วกันผมกำลังมันมือเพลินมือเลยนะครับ
ครับผม
นี่ก็เป็นเทคนิคของการสไลด์กล้วยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่ามันอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยครับถือว่าสวยงามเนาะได้ไหมครับเชฟ
ได้ครับ
ได้เลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปลองทำกันดูที่บ้านได้สำหรับใครที่แบบเป็นอุตสาหกรรมในครอบครัวเหมือนว่าอยากที่จะทำกินกันเองก่อน
ครับ
ก็สามารถที่จะทำในรูปแบบที่เราทำถ้าสมมุติเป็นรสหวานนี่ใส่อะไรนะครับ
ครับ เป็นน้ำปรุงโดยเฉพาะโอ้ผมยังบอกไม่ถูกเลยเพราะใส่หลายอย่างคือวิธีวิธีเดี๋ยวเล่าให้ฟังคร่าวๆคือทอดแต่ไม่ให้ไม่ให้มัน
โอ้ใส่หลายอย่างเลย
สุกจัด
ครับ
แล้วก็เอาไปคลุกกับน้ำที่เราปรุงแล้ว
อืม
แล้วก็มาทอดซ้ำ ทอดสองครั้ง
หลายรอบนะครับเพื่อความกรอบและความหวานนะครับคุณผู้ชมอ่ะถ้าสมมุติครับพี่สมชายใครที่ดูรายการของเราทั่วประเทศเลยในตอนนี้สนใจอยากที่จะสั่งซื้อนะครับกล้วยฉาบของเราเนี่ยไปจำหน่ายต่อหรืออาจจะอยากที่จะซื้อกลับบ้านเป็นของฝากติดไม้ติดมือสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
ทอดครับผม ครับผม ง่ายสุดก็คือมีเพจแซงโค้งครับเพจกล้วยแซงโค้ง
ครับผม พิมพ์เลยว่ากล้วยแซงโค้ง
กล้วยแซงโค้งครับผม
ขึ้นแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้กับทุกท่านนะครับบริเวณด้านล่างนี้นะครับเข้าไปติดต่อกันได้ใครที่อยากทานกล้วยอร่อยๆนะครับเข้าไปที่แฟนเพจกล้วยแซงโค้งกันได้เลยวันนี้ครับรายการของเราโอ้โหสนุกสนานกันมากๆเลยครับคุณผู้ชมแล้วก็ใครที่สนใจนะครับอยากที่จะมาดูนะครับในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนสินค้าโอท็อปมากมายคุณผู้ชมครับสามารถที่จะติดตามรายการของเรารายการกระปุกปัญญากันได้วันนี้ครับรายการของเราหมดเวลาลงแล้วผมพี่สมชายและก็เชฟทั้งสามคนนะครับต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขึ้นแน่นอน ครับ ครับผม ครับ ครับ